ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ ผมจันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ ขอทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มทุกที่ทุกทางที่ คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงนะครับ วันนี้พบกับผมก็แน่นอนครับ จันถาวรเพื่อนไอทีก็มีสิ่งดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาบอกวิธี ที่ เราจะไปบีบอัด ไฟล์หรือโฟลเดอร์ต่างๆ ให้เป็น .zip โดยไม่ต้อง ลงโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ผมใช้ Windows 11 ร่วมกับ NVDA และ PPA ตาทิพย์นะครับ มีสมาชิกหลายๆ ท่านเรียกร้อง ส่วนมากก็อยากให้ ทำเป็นแบบ PPA ตาทิพย์มากกว่า ก็ไม่ขัดนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว ก็คุ้นเคยกับเสียงนี้ เหมือนกันนะครับ ก็พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ผมได้ลบโปรแกรม .zip ไม่ใช่โปรแกรม .zip ดิ ผมได้ลบโปรแกรมที่บีบอัด ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น WinRAR ต่างๆ 7 zip ต่างๆ ไปแล้วนะครับ ก็ ใน ระบบ ปฏิบัติการ Windows ของผมณตอนนี้นะครับ ไม่มีโปรแกรม เสริมที่จะมาบีบอัดเลยนะครับ เพื่อความโปร่งและใส นะครับ แต่เพื่อนๆจะไม่ลบก็ได้ แต่สำหรับผมผมลบออกไปแล้วนะครับ ผมก็กด Windows M ไปที่หน้า Desktop นะครับ
Desktop admin 1 of 41
ขออภัยนะครับ ก็ เราไปหาไฟล์ที่เราจะบีบอัดกันดีกว่านะครับ
Zoom admin 1 of 41
ก็ Enter ไป
Admin I
เพื่อนๆที่ เอาไฟล์หรือโฟลเดอร์เอาไว้ตรงไหนก็ไปหากันตามสะดวกสบายนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ที่เก็บไฟล์ที่เก็บโฟลเดอร์ของผมอยู่ Document นะครับ
Desktop Document 7
เข้าไป
Icon Video
แล้วผมจะไปบีบอัดไฟล์ที่ชื่อว่า
เพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์ .mp3 4
นี่ครับ เพลงประกอบ YouTube ไม่ติดลิขสิทธิ์อันนี้นะครับ เขาเป็น .mp3 แต่ผมต้องการที่จะ บีบอัดให้เขาเป็น .zip นะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งโปรแกรมเสริมนะครับ เราก็แค่กดแอปพลิเคชันนะครับ
Context menu
แล้วให้กดตัว N November หา Send นะครับ
Bluetooth device B
เขาจะบอกว่า Bluetooth หรือคอมเพื่อนๆนะครับ PC Notebook ของเพื่อนๆบางท่านนะครับ อาจจะไม่พูดอย่างนี้ก็ช่างนะครับ แต่กด N มาแล้ว ให้กดเลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่า
Compress วงเล็บเปิด C วงเล็บปิดโฟลเดอร์ C
compress zip นะครับอันนี้เป็นทางเลือกที่ 1 ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ทางเลือกที่ 2 อาจจะไม่เร่งรัดตัดตอนนะครับ แต่ก็เพื่อความชัวร์ผมกด Escape ไปก่อน
Send to doc
เมื่อผมกด Escape มาแล้วนะครับ ผมก็มาหาไฟล์ต่างๆ
On เพลงประกอบคลิปวิดีโอ
เหมือนเดิมนะครับ แล้วให้กดแอปพลิเคชันเหมือน กัน
Context menu
นะครับ เมื่อกดแอปพลิเคชันมาแล้ว ให้เพื่อนๆเลื่อนลูกศรลงมาเลยครับ
เพลงวินเป็นคือวินดี
เลื่อนลงมาเรื่อยๆ
Add to Windows Open O Add to Favorite Cut to Device Scan with Micro Format Factory Open with Sub Menu Copy Attach Share Unlock U
เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนลงมา
Restore Previous Version V Send to Sub Menu N
นี่ครับ send to sub menu N เพราะอย่างนี้ผมถึงกดตัว N เลยนะครับ แต่เพื่อนๆที่ไม่ต้องการความชัวร์นะครับ ก็คือไม่อยากจะกดแบบเร่งรัดตัดตอนเหมือนผมนะครับ ต้องการความชัวร์ก็เลื่อนลงมาให้เจอคำว่า
Send to Sub Menu N
send to sub menu แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาเข้าไปครับ
Bluetooth device B
Bluetooth device นี่ครับ ก็จะเจอ Bluetooth device พูดติดๆขัดๆอีกแล้วนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลูกศรลงมา
Compress วงเล็บเปิด C วงเล็บปิดโฟลเดอร์ C
compress zip เหมือนกันนะครับ จะทำวิธีไหนก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่เร่งรัดตัดตอนนะครับ ส่วนผมนะครับ ผม escape อีกครั้งหนึ่ง
Send
ก็กดแอปพลิเคชัน
Context menu
กดตัว N
Bluetooth device B
November นะครับ เขาก็จะมาที่ Bluetooth นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Compress วงเล็บเปิด C วงเล็บปิดโฟลเดอร์ C
เมื่อเจอแล้ว Enter ได้เลยครับ
Document icon วิเพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์ .c edit c เพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์
นี่ครับ
เพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์ .c edit focus c เพลงประกอบคลิปวิดีโอ
ก็เราสามารถที่จะ เขียน
Selection remove
โฟลเดอร์อะไรต่างๆได้นะ เปลี่ยนจากโฟลเดอร์เพลงประกอบ YouTube เมื่อกี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเขียนแล้วก็กด Enter ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมไม่เขียนนะครับ ผมก็กด Escape ออกไป
เพลงประกอบคลิปวิ
เขาก็จะมีไม่ใช่เขาก็จะมีดิเขาก็จะเป็นชื่อเดิมของเขาเมื่อกี้นี้นะครับ
เพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์ .c c off
นะครับ ก็จะเป็นเพลงประกอบ YouTube นะครับ ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ
เพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์ .mp3 10
อันนี้ผมลบออกก่อน
Delete Document I
เมื่อกี้ผมบีบอัดเป็นไฟล์ไว้แล้ว
Sound เพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์ .c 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 c
ทีนี้เวลาเราจะแยกไฟล์ล่ะทำไงนะครับ ถ้าเราจะแยกไฟล์โดยที่ไม่พึ่งโปรแกรมใดๆเลยนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าต้องเป็น .zip นะครับ เราก็กด application
Context menu.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่า extract all นะครับ
Open O Open B Open B Win to Quick Search F Add to Favorite F T R T
นะครับ extract all หรือจะกดตัว T ก็ได้นะครับ กด escape ออกใหม่
Doc
แล้วผมกด application
Context menu.
กดตัว T
F T R T
นี่ครับ extract all T enter ได้เลยครับ
F T Context วงเล็บเปิด C วงเล็บปิด folder 5 will be F T to this folder colon edit all F C C colon user จวันไดเอกสารเพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุป
เขาก็จะให้เราเลือกว่าต้องการที่จะเอาไปแยกไว้โฟลเดอร์ไหนหรือตรงไหนของคอมพิวเตอร์เรานะครับ ถ้าเราต้องการจะแยกเอาไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้แท็บไปหาคำว่า
Browse button Alt
อันนี้ browse เป็นที่คือ browse ในที่นี้ก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนใจอยากจะเอาไปแยกไว้ที่อื่นนะครับ ให้กดแท็บไป
Show F tag 5 when complete check box check alt
อันนี้เขาก็ทำไว้ดีอยู่แล้วนะครับ แท็บไป
F tag button complete the wizard alt E
นี่ครับหรือไม่นะครับ
Show browse 5
ผม shift tab มาที่อื่นแล้วนะครับหรือไม่ให้เพื่อนๆกด Alternate E ได้เลยครับเขาก็จะแตกไฟล์ให้ อย่างเช่นผม Escape ออก
Document
ผมกด Application
Context menu
กดตัว T
F tag R T
Extract All Enter
F tag compress วงเล็บเปิด
แล้วผมต้องการที่จะแยกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมก็แค่กด Alternate E นะครับ
Document เพลงประกอบ
เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมลองปิดออกไปดู
Document icon วิเพลงประกอบ
ปิดออกไป ก่อน
Desktop App
ลองเข้าไป ดู
Zoom admin 1 admin D doc down D document icon P Audacity P P A return เพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์ .c c
เดี๋ยวนี้ผมลบอันนี้ออกเลย
Delete document sub sub
นี่ทีนี้ผมจะหาเมื่อกี้นี้นะครับ
ไทย เพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์7 off 4 4 English
น่านครับเขาก็จะเป็นโฟลเดอร์ให้เราเลยนะครับเป็นโฟลเดอร์แล้วเข้าไปก็จะมีชื่อแบบนี้อยู่ในโฟลเดอร์แต่เป็น .mp3 นั่นเองนะครับไม่เชื่อ
ไอคอนวิเพลงประกอบคลิปวิดีโอสรุปสรุปไม่ติดลิขสิทธิ์ .mp3 not 4 1 off 1
นี่แหละครับเราก็สามารถเอาไปใช้ผลประโยชน์ได้นะครับแต่
Desktop
ถ้าเกิดว่าไฟล์ที่เพื่อนเราบีบส่งมาให้เราเป็น .zip แต่เขาใส่ password หรือใส่รหัสเอาไว้นะครับ ก็เราก็จำเป็นจะต้องใส่รหัสนะครับ แต่ผมลองทำดูแล้วนะครับ พอใส่รหัสไปแล้ว ปรากฏว่าเขา error นะครับ ไม่สามารถที่จะแยกไฟล์ออกมาได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปติดตั้งโปรแกรมเสริมเพื่อมาบีบอัด ไม่ใช่มาบีบอัดนี่เพื่อมาแยกไฟล์นะครับ ที่เพื่อนๆเราส่งมานะครับ แต่ <coughs> ถ้าไฟล์เพื่อนๆที่ส่งมานั้นเป็น .zip แต่ไม่มีรหัสไม่มีอะไรเลย เราสามารถแยกไฟล์ด้วยวิธีที่ผมแนะนำไปได้เลยนะครับ หรือถ้าเราจะบีบอัดไฟล์ให้เพื่อน เราก็สามารถที่จะบีบโดยที่ไม่ใส่รหัส โดยที่ไม่ต้องพึ่งโปรแกรมใด ๆ ให้เพื่อนเราไปเลยนะครับ ด้วยวิธีที่ผมแนะนำไปเช่นกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ช่องเพื่อนไอทีด้วยนะครับ ถ้าเกิดฟังแล้วเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ ทางเพื่อนไอทีก็มีให้เพื่อนๆได้ไปติดตามที่ 1414 Plus ด้วยนะครับ อย่าลืมไปฟังกันเพื่อเอาความรู้ไปใช้ผลประโยชน์นะครับ หรือเพื่อนๆต้องการที่จะแบ่งปันทางเราก็เต็มใจยินดีรับเอานะครับ ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องไปแล้ว ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า อย่าเจ็บอย่าจนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ